เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับน่าจะเป็นหนึ่งคืนในความทรงจำนะครับของเด็กผีหลายๆคนเลยก็ว่าได้นะครับกับการที่ได้เห็นทีมรักนะครับผมสามารถบุกไปเอาชนะทางด้านของ Manchester ซิตี้ได้ถึงถิ่น สอง ประตูต่อหนึ่งยิ่งกับนักเตะชุดนี้แล้วนะครับผมที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยมีหวังเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็สามารถบุกไปเอาชนะแชมป์เก่าได้แล้วก็โอ้โห ต้องบอกว่าได้เฮกันสุดๆนะครับนี่ตอนนี้เสียงของผมเนี่ยก็ยังไม่ปกติเลยนะครับโอ้โหเมื่อวานนี้นี่ก็พากบอลไปด้วยนะครับแล้วก็โอ้โหแหกปากตะโกนดีใจตั้งแต่ได้ประตูตีเสมอจนกระทั่งได้ประตูชัยจากอามาดดิโอโลนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงอ่ะเขาเรียกว่ามา recap หลังเกมกันสักหน่อยดีกว่านะครับกับประเด็นสำคัญที่ต้องบอกว่ามีเรื่องน่าสนใจมากมายเลยทีเดียวกับเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะเรื่องเริ่มต้นเลยนะครับเรื่องแรกเลยก็คือ line up ที่ออกมานะครับโอเคว่าการไม่มีมาคัสแรดฟอร์ดแล้วก็อาร์เรโดกานาโชนั้นใน สิบเอ็ด ตัวจริงนั้นก็น่าจะเขาเรียกว่าไม่ไม่แปลกแต่อย่างใดเนื่องจากว่า สอง คนนี้นั้นก็เรื่องระยะหลังๆเนี่ยทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับยิ่งตัวของมาคัสแรดฟอร์ดเนี่ยโอ้โหช่วงนี้ใช้คำว่าภาษากายย่ำแย่มากแล้วก็หลังจากที่มีข่าวว่าแมนเชส Manchester ยูไนเต็ดพร้อมที่จะปล่อยตัวนะครับก็ดูเหมือนจะเจ้าตัวนั้นไม่มีสมาธิในการเล่นนะครับแต่สิ่งที่น่าประหลาดใจที่สุดก็คือการไม่มีชื่อของสองคนนี้ในทีมในทีมเมื่อคืนนี้เลยคือไม่มี สิบเอ็ด ตัวจริงไม่แปลกอาจจะมีชื่อบนสำรองแต่ปรากฏว่าแม้กระทั่งชื่อตัวสำรองก็ยังไม่มีนะครับผมซึ่งรูเบน อโมริมก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ว่าก็ทั้งสองคนเนี่ยก็ได้มีการมาซ้อมปกติในช่วงเช้าในหนึ่ง session ก่อนที่จะลงทำการแข่งขันแต่เหมือนประมาณว่าดังสองคนนี้ซ้อมไม่ดีนะครับซ้อมไม่ดีแล้วก็เล่นไม่เข้าพวกนั่นเองเชื่อแล้วก็เป็นสิ่งที่เชื่อว่าแฟนผีนั้นอยากจะเห็นมากๆนะครับแล้วก็รูเบน อโมริมก็สามารถทำในสิ่งที่แฟนผีคาดหวังกับทุกโค้ชมาตลอดก็คือการเชือดนักเตะนั่นเองโดยเฉพาะรายของมาคัสแรดฟอร์ดที่ต้องบอกว่าเป็นนักเตะที่เมื่อก่อนเข้าข่ายว่าแตะต้องไม่ได้นะครับแต่ปรากฏว่ารูเบน อโมริมนี้น่าจะเป็นคนแรกอ่ะตั้งแต่ยุคของโอเลกุนาโซชาก็ดีเอริกเทนฮากรวมไปถึงเอ่อ ใครอ่ะอ่าลาฟลังนิกอะไรก็ดีนะครับผมแม้กระทั่งโค้ชชั่วคราวนะครับของทั้งไมเคิลคาริกหรือรุดฟานนิสเตอรอยนะครับต่างฝ่ายต่างก็ต้องมีนักเตะรายนี้อย่างมาคัสแรดฟอร์ดอยู่ในสนามแต่ว่ารูเบน อโมริมกล้าที่จะทำสิ่งที่แตกต่างออกไปก็คือการเชือดนักเตะออกจากทีมนะครับผมซึ่งต้องบอกว่าอันนี้เป็นประเด็นสำคัญมากๆนะครับเพราะว่าตามรายงานหลังจากที่เมื่อคืนนี้ไม่มีชื่อนะครับผมเท่ากับว่ามีตามรายงานนะครับผมจากสื่อประเทศอังกฤษก็ก็บอกว่าทางฝั่งของ Manchester United พร้อมที่จะขายมาคัสแรดฟอร์ดนะครับในช่วงเดือนมกราคมนี้เลยนะครับดังนั้นก็เอาใจช่วยนะครับผมว่าจะมีแฟนทีมแฟนเขาเรียกไม่ใช่แฟนไหนทีมไหนนะครับผมจะมาเอาตัวของมาคัสแรดฟอร์ดที่โอ้โหต้องบอกว่าตอนนี้อาการหนักจริงๆนะครับกับฟอร์มการเล่นนะครับ สิ่งที่ได้เห็นอีกอย่างหนึ่งอย่างเห็นได้ชัดนะครับนั่นก็คือเรื่องของการยึดมั่นถือมั่นในวิธีการเล่นนะครับผมอย่างที่บอกไปนะครับผมการเข้ามาการทำทีมของรูเบน อโมริมล่าสุดเนี่ยก็คือแพ้ในลีกมาสองเกมรวดนะครับก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะระบบหลังสามนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าจะไม่เขาเรียกว่าไม่พร้อมที่จะสู้ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็คือเหมือนแผนเนี่ยไม่ work นะครับแต่ทว่ารูเบน อโมริมนั้นก็ยังยึดมั่นถือมั่นนะครับใช้หลังสามอย่างต่อเนื่องเมื่อวานนี้ก็เอาแฮร์รี่แม็กควายนะครับลงสนามมาเป็นเซนเตอร์ตรงตรงกลางนะครับแล้วก็ให้มาทาเดลิกอยู่ทางขวาซ้ายคือลิซานโดมาติเนสโยกอ่าโยกทางด้านของนุแซมมาสลาวีนะครับไปอยู่เป็นวิงแบ็กขวาซึ่งวิงแบ็กซ้ายเหมือนไม่มีตัวตนเราไม่พูดถึงมันแล้วกันนั่นคือมาอันก็คือดิโอโกดาโลนะครับเราไม่พูดถึงมันแล้วกันเพราะว่าผมพูดตรงว่าเมื่อคืนนี้แมนยูเต็ดเล่นอยู่สิบคนนะครับผมพูดตรงๆเลยนะครับคือเราก็โอเคตอนนี้เราพูดอ่ะย้อนกลับไปประเด็นก่อนหน้านั้นบอกว่าอะไรนะรูเบน อโมริมเนี่ยสามารถเชือดมาคัสแรดเฟิร์ดก็แล้วนะครับเชือดอาเรโดกานาโชก็แล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่อยากให้เชือดก็คือเชือดดิเอโกดาโลด้วยคนนึงอันนี้ก็รออยู่เหมือนกันซึ่งบอกว่าผมบอกเลยนะว่าถ้าเมื่อวานเนี้ยผลการแข่งขันไม่ชนะนะผมพร้อมที่จะวิพากษ์วิจารณ์รูเบน อโมริมเหมือนกันกับการที่ไม่กล้า drop อ่าอ่าดิเอโกดาโลนะครับเพราะว่าเมื่อวานเนี้ยก็ต้องเป็นคนหนึ่งที่เล่นได้ไม่ดีที่สุดเขาเรียกว่าเล่นได้แย่ที่สุดในทีมด้วยซ้ำด้วยซ้ำไปนะครับอ่ะแต่พอเมื่อผลการแข่งขันมันดีแล้วก็ต้องยกเครดิตให้กับโค้ชนั่นเองนะครับซึ่งก็บอกว่าวิธีการเล่นนั้นก็ยังยึดมั่นถือมั่นนะครับผมแล้วก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดแต่ก็ต้องบอกว่าทรงการเล่นนั้นก็ค่อนข้างที่จะดีเรื่อยๆนะครับสิ่งหนึ่งที่น่าเสียดายเหมือนกันนะครับผมก็คืออาการบาดเจ็บของเมสันเมาส์ที่มาอีกแล้วดวงแตกอีกแล้วนะครับเล่นได้เพียงแค่ สิบสาม นาทีเท่านั้นก็ต้องเจ็บกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็ดูแล้วน่าจะพักยาวเลยนั่นเองนะครับดูแล้วว่านักเตะรายนี้น่าจะไม่สามารถเล่นให้กับ Manchester ยูไนเต็ดได้อีกนะครับโหอุตส่าห์เขียนเชียร์นะผมผมเป็นคนหนึ่งนะที่เขียนเชียร์เมสันเมาส์นะครับใน แผนการเล่นนี้เนื่องจากว่าเมสันเมาส์เนี่ยเคยเล่นให้กับเชลซีในยุคของโทมัสทูเคิลมาแล้วกับระบบ สาม สี่ สาม นะครับผมซึ่งน่าจะเหมาะกับแผนของรูเบน อโมริมแต่ปรากฏว่าเจ้าตัวไม่สามารถเล่นระดับสูงได้แล้วดูแล้วนะครับเพราะว่าพอมีจังหวะ sprint ปุ๊บเจ็บแล้วก็เจ็บกล้ามเนื้อเลยแล้วก็น่าจะเป็นปัญหาเดิมๆนะครับดังนั้นเชื่อว่าบอร์ดบริหารน่าจะมีการพิจารณาแล้วน่าจะขายในอนาคตอันใกล้อย่างแน่นอนนะครับวิธีการเล่นเมื่อวานนี้นะครับผมถือว่า เขาถือว่ารูเบน อโมริมนั้นก็ play safe เหมือนกันนะครับเน้นเกมรับไว้ก่อนนะครับลดทอนให้ซิตี้นั้นไม่มีโอกาสในการจบสกอร์นั่นเองนะครับสิ่งที่เราจะเห็นได้ชัดเลยซึ่งมันค่อนข้างจะแตกต่างกับในยุคของเอริกเทนฮากนะครับซึ่งถ้าหากเป็นในยุคของเอริกเทนฮากเนี่ยเวลาเจอเกมใหญ่ๆเอานี้ย้อนกลับไปเมื่อช่วงต้นซีซั่นก็ได้การเจอกับลิเวอร์พูลก็ดีนะครับหรือการเจอใครก็ดีเนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ยคือวิธีการเล่นของเอริกเทนฮากเนี่ยก็คือจะเน้นรับแต่ไม่ได้ลดทอนในการอ่ะเขาเรียกว่าไม่ได้ลดทอนความอันตรายของคู่แข่งเลยไม่ได้คือ ทำให้คู่แข่งนะตั้งแต่ฤดูกาลก่อนแล้วนะครับคือคู่แข่งจะมีโอกาสในการจบสกอร์ได้จะยิงทิ้งยิงขว้างอะไรก็ตามแต่คือเปิดโอกาสเปิดพื้นที่ให้คู่แข่งได้มีการจบตลอดเวลาแต่ทว่าในยุคของรูเบน อโมริมสิ่งที่เห็นนะครับมาตลอดหลายๆเกมตั้งแต่ที่คุมทีมเจอกับอิปสวิชเนี่ยคือการลดทอนไม่ให้คู่แข่งนั้นทำอันตรายให้กับทีมเราได้อันนี้เห็นได้ชัดมากนะครับโดยเฉพาะเมื่อวานนี้ การเล่นหลังห้าคนคือเขาเขาเขาจะวางลายเป็นห้าคนเลยก็คือวิงแบ็กเนี่ยจะอยู่ขนาดกับเซนเตอร์สามคนเลยนะครับคือเอามาชนกับ กองหน้าแนวรุกของซิตี้ทุกคนนะครับและทุกคนเล่นได้อย่างมีวินัยด้านขวานุสแซมัสลาวีสามารถจัดการกับ เชลมี่โดกูได้แบบอยู่หมัดนะครับผมรวมไปถึงแฮร์รี่แม็กควายที่สามารถเอาเออร์ลิงฮาแลนด์อยู่หมัดนั่นเองนะครับซึ่งเป็นการเขาเรียกว่าลดทอนนะครับลดทอนไม่ให้ซิตี้นั้นมีโอกาสจบก็จะเห็นว่าซิตี้นั้นก็แทบจะไม่จบเลยนะครับสามารถบุกครองบอลได้มากกว่าก็จริงได้บุกมากกว่าก็จริงในครึ่งเวลาแรกนะครับแต่ไม่มีความอันตรายใดๆเลยนะครับไม่มีความอันตรายใดๆเลยให้ให้เราได้รู้สึกเอ้ยมันต้องอย่างงู้นอย่างนี้นะแต่คือแบบเออเราได้เห็นว่าเกมรับมันดูมีประสิทธิภาพนะคู่แข่งไม่สามารถที่จะหลุดเข้าไปทำประตูได้นะครับงานมันเลยไม่หนักไปที่ผู้รักษาประตูหรือกองหลังอะไรก็ตามแต่เพราะว่าเกมรับทำได้อย่างยอดเยี่ยมนี่คือวิธีการที่โค้ชนะครับได้มีการวางไว้ก็คือการลดทอนความอันตรายของคู่แข่งอันนี้ผมบอกเลยว่าจุดดีมากๆนั่นคือสิ่งที่เห็นมาตักมาหลายๆเกมมาโดยตลอดนะครับซึ่งประตูที่เสียอันนี้ก็ต้องพูดตรงๆว่าก็ต้องเป็นช็อตที่ต้องแก้ไขกันต่อไปนะครับนั่นก็คือเรื่องลูก set piece เรื่องลูกเตะมุมนั่นเองนะครับซึ่งนี่เป็นการเสียลูกเตะมุมนะครับในฤดูกาลนี้ครั้งที่แปดแล้วนะครับโอ้โหต้องถือว่าเยอะมากๆนะครับแล้วก็เกิดขึ้นในยุคของรูเบน อโมริมสี่ครั้งนะครับผมนะตลอดตั้งแต่เจอเกมกับอิปสวิชทาวน์นี่ก็ต้องบอกว่าเฮ้ยมันมันถือว่าเป็นเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นอ่าเป็นการเสียประตูที่ต้องบอกว่าโอ้โหต้องต้องใช้เวลาในการเขาเรียกว่า แก้ไขกันต่อไปเพราะว่า Manchester United ชุดนี้มีปัญหาในการรับมือกับลูกตั้งเตะมาแต่ไหนแต่ไรนะครับรูเบน อโมริมมาก็ยังไม่สามารถแก้ไขได้ดังนั้นจุดนี้โค้ช set piece อะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องร่วมมือกันกับเคสโค้ชนะครับว่าจะแก้ไขอย่างนี้อย่างไรเพราะว่าเฮ้ยมันก็มีตัวผู้เล่นสูงเยอะนะครับลาสมุทฮอยลุนดีอาร์แฮมแฮร์รี่แม็กควายนะครับผมมัตไทเดลิกนะครับทุกคนก็มีความสูงหมดเลยแต่ทำไมเรื่องของการประกบตัวดูจะมีปัญหานะครับอันนี้สิ่งหนึ่งที่อาจจะต้องตินะครับเราต้องวิจารณ์ว่าเฮ้ยต้องต้องได้ต้องเขาเรียกว่าต้องแก้ไขให้ได้รวดเร็วแล้วนะครับแต่ถ้าว่าพอซิตี้นำแล้วนะครับปรากฏว่าผมพูดมาเสมอว่าซิตี้ตอนนี้มีปัญหาจริงๆนะครับซิตี้มีปัญหาจริงๆนะผมบอกเลยว่าคือผมดูเกมหลายๆเกมของซิตี้มาเนี่ยครองบอลได้เยอะก็จริงแต่ไอเดียในการจบสกอร์น้อยนะครับไอเดียจบน้อยไม่พอพลังงานหมดนะครับสิ่งที่เห็นได้ชัดพอนำหนึ่งสกอร์แล้วถ้าเป็นซิตี้สมัยก่อนผมบอกเลยว่าซิตี้นี่จะขย่มต่อนะครับยิ่งกับแมนยูไนเต็ดที่โอ้โห บอลที่ไม่มีมาตรฐาน ผู้เล่นที่ไม่มีคุณภาพนะครับซิตี้จะต้องขย่มต่อแต่ปรากฏว่าซิตี้ดันไม่ขย่มเราซะอย่างนั้นนะครับมันเลยทำให้แมนยูไนเต็ดเนี่ยเริ่มที่จะเขาเรียกว่าขยับตัวเองนะครับเขาเรียกว่าเพิ่มระดับความเข้มข้นของตัวเองยกระดับของตัวเองมาได้เรื่อยๆนะครับครองบอลได้มากขึ้นพอเข้าสู่ครึ่งหลังครองบอลได้มากขึ้นแม้ว่าจังหวะต่างๆมันจะดูช้าก็ตามแต่แต่นี่คือสิ่งที่รูเบน อโมริมนั้นวางแผนเอาไว้คือการเล่นได้อย่างเขาเรียกว่ามีความอดทนนะครับเล่นช้าๆเน้นความแน่นอนเพราะว่าอย่าลืมว่านักเตะแมนยูไนเต็ดชุดเนี่ยตั้งแต่ยุคของเอริกเทนฮากเนี่ยมันแม้กระทั่งการส่งบอลเนี่ยมันยังผิดพลาดกันโดยตลอดดังนั้นเล่นกันช้าๆรอจังหวะจริงๆแล้วก็รอความผิดพลาดของคู่แข่งรอฉกฉวยนั่นเองซึ่งก็จะได้เห็นว่ารูเบน อโมริมนั้นก็จะได้มีการหยอดตัวสำรองคนนั้นคนนี้นะครับแม้ว่าเมื่อวานเนี่ยจะไม่มีตัวสำรองก็คือแนวรุกสองคนทั้งมาคัสแรดฟอร์ดแล้วก็อาเรโนโก ขออภัยครับ กับการเนโชเนี่ยคือมันทำให้ไม่มีตัวรุกนะครับที่จะเข้าไปเติมเต็มนะครับเมื่อวานนี้ตัวรุกเนี่ยก็จะมีใครมีแอนโทนีนะครับมีจอชัวเซิร์ซี่มีเท่านี้จริงๆนะครับตัวรุกเนี่ยนอกนั้นคือไม่มีแล้วนะครับผมดังนั้นการที่จะหยอดอะไรไปมันก็ต้องคิดแล้วคิดอีกแต่ก็สิ่งที่เราได้เห็นก็คือมาโดยตลอดแล้วก็เกมนี้เช่นเดียวกันก็คืออาโมริมนั้นก็แก้เกมหยอดนะครับหยอดคนนั้นหยอดคนนี้ใส่เกมรุกไปเรื่อยๆและก็รอความผิดพลาดของคู่แข่งนั่นเองซึ่งสุดท้ายก็มีได้เห็นนะครับมามาเล่นเกมในช่วงท้ายๆจะเห็นว่าซิตี้เริ่มยวบนะครับพอเห็นแล้วซิตี้เริ่มยวบแล้วก็มีความผิดพลาดจริงๆขึ้นมาก็สามารถฉกฉวยได้โดยเฉพาะอาจจังหวะได้ประตูตีเสมอก็คือเป็นจังหวะที่มัตเทียสนูเนสนะครับจ่ายบอลพลาดจ่ายบอลไปให้กับ เอเดซอนนะครับเบาเกินไปอามาดิโลโหเมื่อวานนี้ถือว่าโดดเด่นมากขยันมากวิ่งไปฟ้าบนะครับไปเอาบอลแล้วเอาไม่เอ้ยผมไม่แน่ใจว่าใครเป็นคนจ่ายบอลนะคือขออภัยไม่ใช่แต่คนที่ทำฟาวล์เนี่ยเป็นมาเทียสนูเนสนะครับคนที่มาเข้ามาทำฟาวล์ทะเลอะทะล่ามากนะครับแล้วก็บรูโน่แฟร์นันด์สก็ยิงประตูเข้าไปนะครับพอตีเสมอได้โมเมนตัมมานะครับแล้วจะเห็นว่าซิตี้เนี่ยลนลานเลยนะครับเราไม่เคยเห็นซิตี้เป็นแบบนี้นะผมพูดจริงนะไม่เคยเห็นซิตี้เป็นแบบนี้นะครับแต่ปรากฏว่าซิตี้นี่คือลนไปหมดเลยเพราะว่าอ่ะผลเสมอมันไม่ดีกับพวกเขาอยู่แล้วเนื่องจากว่าในตอนนี้ซิตี้เนี่ยของเป๊ปกัวร์ดิโอล่าเนี่ยโอ้โหแพ้ยับไม่นับญาติมาตลอดสิบเกมสิบเกมแพ้ถึงเจ็ดอย่างเงี้ยแพ้ถึงเจ็ดชนะแค่เกมเดียวที่คือชนะฟอเรสต์นะครับซึ่งเกมนี้มันกำลังจะชนะอยู่แล้วพอตีเสมอมันกลายว่าดูมันคือทุกอย่างมันดูสมาธิแตกกระเจิงกันไปหมดเลยและสุดท้ายก็เป็นแมนยูไนเต็ดที่ไปฉกฉวยตรงนั้นนะครับโดยจังหวะที่ลิซานโดมาร์ติเนสนั้นตักบอลไปข้างหน้าเปิดบอลไปข้างหน้านะครับแล้วก็อามาดิโลวิ่งทะลุลายนะครับแล้วก็กระดกบอลโอ้โห world class มากลูกนี้นะครับแล้วก็ทำประตูชัยเข้าไปต้องบอกว่าสุดยอดมากๆนะครับกับเจ้าหนูอามาดิโลที่ตอนนี้กลายเป็นความหวังใหม่นะครับของทีมอย่างแท้จริงนั่นเองนะครับแต่นอกจากเกมรุกนะครับผมของอามาดิโลแล้วเนี่ยที่ต้องชื่นชมแล้วสิ่งสำคัญในเกมเมื่อวานนี้ก็ต้องชื่นชมอีกสองคนก็คือแฮร์รี่แม็กควายนะครับผมที่สามารถเอาทางฝั่งของอ่า เออร์ลิงฮาแลนด์นะครับอยู่หมัดแล้วก็คุมบัญชาการเกมรับได้ดีโดยที่ไม่มีข้อผิดพลาดแต่อย่างใด อีกคนนึงก็คือมานูเอล อูกาเต้นะครับที่ทำตัวทำเขาเรียกว่าเป็นตัวทำลายเกมอย่างแท้จริงนะครับก็คือปัดกวาดหน้าแผงเซนเตอร์แบ็กทำให้เกมรับไม่ต้องทำงานหนักเมื่อวานนี้ก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่ทำผลงานได้ดีมากๆนะครับสำหรับอามาอาขออภัยครับสำหรับสำหรับมานูเอล อูกาเต้ชัยชนะนัดนี้ถือว่าเป็นชัยชนะที่สำคัญมากๆนะครับเพราะว่ามันหนึ่งมันเป็นเกมใหญ่นะครับมันเป็นเกมใหญ่แล้วมันสามารถที่จะดึงโมเมนตัมของทีมมาได้ มันอาจจะทำให้ทีมนั้นเออทำผลงานได้ดียิ่งขึ้นในอนาคตภาคหน้าในในเกมแมตช์แมตช์ต่อๆไป เพราะว่าพอทุกอย่างมันกลับมาเข้าที่เข้าทางนักเตะมันก็จะดูมีความมั่นอกมั่นใจ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมจะบอกมาตลอดแต่ที่มันจะบอกตลอดผมจะบอกว่าน่าชื่นชมก็คือรูเบน อโมริมนั้นก็ยังมีแนวทางของตัวเองอย่างชัดเจนนะครับผมมี character ทีมมี character นะครับกล้าเชือดเฉือนนักเตะคนไหนไม่เข้าพวกขีดทิ้งขีดทิ้ง และตอนนี้เขาก็เริ่มที่จะเจอนักเตะที่สามารถตอบโจทย์เขาในแผนการเล่นได้ ยกเว้นคนเดียวก็คือดิโก้ดาโลอันนี้ขอเหอะอันนี้ขอจริงๆว่าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ถ้าเกิดว่าตอนนี้ผมยังชมอโมริมไม่เต็มปากนะแต่เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่กล้า drop กล้าขายดิโอโกอาโลอาดิโกดาโง่เมื่อไหร่เนี่ยผมก็เลยบอกว่าผมจะอวยเต็มที่นะครับตอนนี้ยังอยู่แค่จุดเดียวที่มันยังเป็นเขาเรียกว่ามันยังเป็นเหมือนเสี้ยนหนามมันยังเป็นแกะดำมันยังเป็นแบบเออสิ่งที่มันแบบมันค้างคาใจนะมันค้างคาใจมันไม่ควรจะมีอ่ะนะครับดังนั้นก็เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าว่าเอ้ยมันจะเป็นยังไงอะไรยังว่ากันไปนะครับผมแต่สุดท้ายแล้วการชนะเกมนั้นเนี่ยมันส่งผลดีทุกอย่างนะครับหนึ่งเกมใหญ่และที่สำคัญรูเบน อโมริมก็คือกุนซือคนแรกหลังยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนะครับที่ลงทำศึก Manchester ดาร์บี้เกมแรกและสามารถเอาชนะได้เพราะว่าโค้ชคนอื่นแพ้เรียบนะครับโค้ชคนอื่นแพ้เรียบหมดเลยนะครับแต่รูเบน อโมริมสามารถเอาชนะได้โอ้โหแล้วคือในหนึ่งเดือนเนี่ยในในรอบเดือนนะครับอโมริมเอาชนะเป๊ป กวาร์ดิโอลาได้อีกต่างหากนะครับผมตั้งแต่เจออ่าสปอร์ติ้งลิสบอนใช่ไหมคุมสปอร์ติ้งลิสบอนก็ชนะไปสี่ประตูต่อหนึ่งในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับมามาพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็โอ้โหเป็นเขาเรียกว่าเป็นเสี้ยนหนามในใจของเป๊ป กวาร์ดิโอลาอย่างอย่างแท้จริงนะครับแต่ต่อให้ชนะเกมนัดนี้นะครับอันดับก็ไม่ขยับแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ ผมลืมดูอันดับหลังจากจบเกมสเปอร์นะครับเมื่อวานนี้สเปอร์ก็บุกไปถล่มเซาท์แฮมป์ตันไปห้าประตูต่อศูนย์ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า position ของเราอะตอนนี้มันอยู่อันดับที่เท่าไหร่แต่ หลังจบเกมเมื่อวานนี้ก็ยังอยู่ที่เขาเรียกว่ายังอยู่ในช่วงของอันดับที่สิบสองอยู่นะครับเรื่องของการลุ้น top four มันก็ยังยากผมพูดตรงๆว่ายังยากผมพูดเสมอเพราะว่าผลงานเก่าๆมามันค่อนข้างจะย่ำแย่นะครับการที่ดึงกลับมาได้เนี่ยผมว่าโอ้โหฤดูกาลนี้แทบจะมองไม่เห็นผมพูดตลอดว่าโอกาสในการลุ้น top four ยากมากๆแม้ว่าทฤษฎีมันเป็นไปได้แต่มันต้องลุ้นหลายปัจจัยมันต้องลุ้นให้นักให้ทีมนู้นทีมนั้นทีมนั้นสะดุดบ้างนะครับผมต่อให้เราจะชนะรวดก็ตามแต่ก็ไม่มีอะไรการันตีว่าเราจะสามารถไปถึงจุดนั้นได้นะครับดังนั้นวิธีที่สุดถ้าหากจะไปแชมเปี้ยนส์ลีกก็พูดเสมอนะครับก็คือการคว้าแชมป์ฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกส่วนในลีกเนี่ยก็ขอให้ทำผลงานให้ได้ดีที่สุดนั่นเองนะครับผมแต่สิ่งที่ชอบเลยก็คือการปฏิวัตินักเตะนั่นเองการปฏิวัติ การปฏิวัติทีม การกล้าที่จะเชือด การกล้าที่จะเฉือน การกล้าที่จะ drop การกล้าที่จะลองนะครับผมแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือการยึดมั่นถือมั่นวิธีการเล่น แล้วก็เขาเรียกว่าทรงการเล่นเริ่มมาแล้วนะครับผมแล้วก็ไม่ทิ้งปรัชญาของตัวเอง ผมมองว่านี่คือจุดแข็งของรูเบน อโมริม แล้วก็เชื่อว่านักเตะหลายๆคนก็เริ่มที่จะทำผลงานได้ดี ดังนั้นเดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วทีมของเรานั้นจะสามารถเอาชนะคู่แข่งต่อเนื่องต่อเนื่องและต่อเนื่องได้มากน้อยขนาดไหน เกมต่อไปเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์แต่คาราบาวครับเฉยๆ ตกรอบก็ได้ไม่ซีเรียสนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่ารูเบน อโมริมจะเน้นก็ว่ากันอีกทีหนึ่งดังนั้นเดี๋ยวค่ำคืนพฤหัสมาเชียร์นะครับผมว่าเราทีมเราจะสามารถผ่านด่านท็อตแนมฮอตสเปอร์ในศึกคาราบาวครับได้หรือไม่ครับ